Good morning everyone. วันนี้มาแชร์วิธีจะผ่าแตงโมนะคะ ไม่ใช่แตงโมจินตลานะ แตงโมแหม่มนี่แหละ จะสาธิตวิธีผ่าแตงโมที่ให้น่ารับประทาน ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน <laughs> มาเข้ามาเร็ว รอเพื่อน เข้ามาเข้ามา รอเพื่อน ได้แตงโมมาลูกหนึ่ง มาจาก Costco ถ้าคุณแม่บ้านคงจะจำได้แหม่มเคยสาธิตวิธีผ่าแตงโมเพื่อที่จะไม่ให้มันโดนเม็ดนะคะ เขาบอกว่าต้องผ่าระหว่างเส้นกลางเนี้ยจำไม่ได้นะ ตรงลายเนี่ย ผ่าตรงนี้จะไม่เจอเม็ด ถ้าผ่าตรงนี้เจอเม็ดแน่ มันจะมีลายของเขา แต่วันนี้จะไม่ผ่า เราจะหารสอง สมมติว่าลูกมันใหญ่อยู่อเมริกาลูกมันใหญ่กินคนเดียวไม่หมด แบ่งเขาเรียกหารสองนะคะ จะมาเว้าเสียเวลา ทำเป็นแบบนี้ ใช้มีดให้มันแบบ ใช้มีดให้มันยาวพอสมควร ทำแบบนี้นะคะสำหรับใครจะมีโชว์ง่ายๆว่าดีว่าซัวโอ้โหแตงโมนี่มันผมชอบแตงโมมากเลย เขาบอกว่าทานแตงโมตอนเช้าปั่นนะ มันจะไดเอทโอ้โหกรอบมากโอ้แตกมันกรอบมากมันสดร้าวเลยเนี่ย ตายตายตายคือมันหนักแล้วก็มันพร้อมที่จะเหมือนตอนที่มันปลูกอยู่ที่บ้านเก่าเนาะโอ้โหร้าวเลยนะพร้อมหรือยังปึ๊บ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 เยียบว้าว beautiful ไหมชิมก่อนว่าหวานแค่ไหนอร่อยไหม จากนั้นนะคะ ถ้าคุณแม่บ้านจะทำเสิร์ฟหรือว่าจะทำต้อนรับแขกนะคะ ขอแนะนำให้ทำตรงนี้นะคะ โค้งมา ทีละอันนะคะ ถ้าเราใช้มีดที่มันยาวหน่อย มันคิดว่าจะ cover เลยนะ โอเคนะคะ เนี่ย เราตัดอย่างนี้ แล้วก็เอาส้อมมาวาง แล้วก็เสิร์ฟได้เลย บ๊ายบาย